วันที่ 6 กันยายน 6 กันยายน 2563 2566 เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน วันนี้ก็จะอธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับ มีสติแนบแน่น กับลมหายใจ เป็นอย่างไร นะ เพราะว่าการที่เราจะรู้แต่ละขณะได้เนี่ย เราจะต้องมีสติดีมากเลย สติ ตรงที่จะแนบแน่นลมหายใจเนี่ย ก่อนจะแนบแน่นโยมต้องตื่นก่อนนะ ด้วยการ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอย่างที่เราเคยฝึก และให้มันมีเห็น พอมันมีเห็นแล้ว หัดมอง มองมาจากเห็นนะ หรือมองในเห็นนะมองตัวเองนั่ง ตรงที่มีเห็นอย่างเดียวเนี่ยนะมันก็จะเห็นเคลื่อนเห็นขยับ แต่ถ้ามีมองไปพร้อมๆกับการเห็นเนี่ย ไอ้ตัวมองไปพร้อมๆกับการเห็นเนี่ย มันจะเริ่มมองเป็นขณะ ขณะขณะ หาคนมองเจอไหม เราเรียกผู้รู้แล้วกัน ผู้รู้คือสติ ตรงที่มอง เพราะนั้นลืมตาก่อน เห็นตื่นขึ้นมาก่อน เห็นยิ่งมากยิ่งดีแต่ยังไงก็แล้วแต่มันต้องค่อยๆฝึกนะเอาว่ามีเห็นตัวเองนั่งเหมือนกับตัวเองนั่งเนี่ย